ไม่อร่อยนะ
ตอนนี้เล่นคอนเสิร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในรถตู้นะครับกับโนโลโก้ทุกคน
แต่เสียงแบบว่าอ่อนแรงกัน
เสียงแบบอ่อนแรงกันหน่อย <laughs> อันนี้กำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพครับจาก อำเภอภาชีก็ ทุกคน happy นะครับวันนี้งานวันพ่อเมื่อกี้แวะเซเว่นก็ซื้ออาหารโปรดกันมานะฮะ ผมก็ซื้อของโปรดของผมมาเหมือนกัน ไวไวบด ใส่เครื่องปรุงพร้อม น้ำมันพริก
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ผงปรุงรส อันนี้ก็เหมือนกันนะช้างน้อย
ส่วนของผมครับอันนี้ครับ คอนพับครับโอ้โห
โอ้โหคอนพับ
Classic สุดๆอะรสดั้งเดิมด้วย
ตอนนี้เรา Classic กันหมดเลย ผมชอบมากเนี่ยบดๆอย่างเงี้ยแล้วกินแบบ บดแบบก้อนไม่ต้องละเอียดมากอะเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
บทมาเป็นทีละสาย
ขอย้ำต้องเป็นรสนี้ รสนี้เท่านั้น รสที่เขากำลังตามหาเด็กคนนี้กันอยู่เนี่ย นี่รสนี้เลย สุดยอดมากฮะ เดี๋ยวขอตัวไปกิน ไวๆบดก่อนเดี๋ยวเจอกันครับ